สวัสดีค่ะพวกเราทุกๆคน สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ รักกันชอบกันกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันนะคะ รักมากๆก็กดแชร์ออกไปนะคะ
อือฮึ อืม
แชร์ออกไปตามเพื่อนๆนะคะ ตามเพื่อนของเรามาดูนะคะ ต้องบอกว่าหัวข้อในวันนี้จดจำให้ได้ว่าคุณคือใครสำคัญมากค่ะ
อือฮึ
การจดจำให้ได้ว่าคุณคือใครนี่คือแก่นแท้ คือแก่นของความสำเร็จทุกด้านของชีวิตเลย
โอ้จะว่าไปแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวเนี่ย โอ้กว่าที่เราจะเข้าใจแล้วก็นำมาใช้กับชีวิตได้เนี่ย ใช้เวลาพอสมควรนะ คือ ถ้าบอกว่าจำไม่ได้ว่าคุณคือใครเนี่ยภาษาไทยแปลเป็นไทยเนี่ยเข้าใจหมด แต่ที่จะให้จิตวิญญาณเข้าใจเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
เอาใช่ค่ะ
มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
มันต้องเข้าถึง มันต้องเข้าให้จิตวิญญาณต้องเข้าไปตระหนักรู้
แล้ววันนี้เราจะมาสอนเลยนะจะมาสอนว่า เราจะมีวิธีการ ทำยังไงสังเกตยังไงวันนี้
สังเกต
จะมาสอนเลยนะฮะ
เป็นการสังเกตนะคะ มากันแล้วค่ะมา
คือการเรียนรู้เรื่องจิตเนี่ยมันมีอย่างหนึ่ง คุณต้องเดินคนเดียวให้ได้ ต้องทนเหงาให้ได้
โอ้ต้องทนเหงาด้วยเหรอคะพี่
ทนเหงาได้ต้องทนเหงาทนโดดเดี่ยวอ้างว้างเดียวดาย
พี่มีหนูนะ
ทอดทิ้งเกิดสภาวะ
อ๋อโอเค
เหมือนถูกทอดทิ้ง
<laughs>
เหมือนถูกถีบให้อยู่ตามลำพังขนาดนั้นเลยนะถูกถีบ
มีจริง
ให้อยู่ตามลำพัง
จริง
เหมือนกับโลกนี้ไม่ต้องการเรา
จริง
เหมือนกับโลกนี้แบบว่า กูไปที่ไหนก็ไม่ได้แล้วไม่มีใครเข้าใจกูเลยอะไรเงี้ยมันจะมีสภาวะที่มันจะเกิดกับเราทุกคนแบบนี้ซึ่งวันนี้เราจะคุยเรื่องนี้
<laughs> ค่ะ
เราจะคุยกันเรื่องนี้นะ วันนี้ก็คุยเต็มที่
เต็มที่
ได้เท่าที่ทำได้นะ ส่วนท่านที่อยู่ที่ลงทะเบียนแล้วคอร์ส7คัมภีร์ไปเรียนเอาในคอร์ส
<laughs>
มีวิธีการฝึกมีการให้กระแส
แต่วันนี้เราก็ให้ไม่กัก
มีการจูน วันนี้ยังให้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่กักเรื่องการให้กระแสได้เรียนรู้แล้วว่า ข้างนอกผสมผสานปนเปกันเยอะมากคนที่ดูเนี่ย คือคนที่ บางคนรอดูก่อนบางคนรอความชัดเจน ว่าผู้สอนจะชัดเจนไหมผู้เรียนจะชัดเจนไหมใครจะชัดเจนบ้างรอกันไปรอกันมาอย่างเงี้ยนะฮะบางทีกระแสที่ให้ไปเนี่ยมันทำให้บางทีเราสับสน
ใช่คือการเรียนรู้ข้างหน้าเนี่ยเรียนรู้หน้าเพจเนี่ย ไม่ได้กัก
ไม่ได้กักฮะ
ให้เต็มที่
เพราะไม่รู้จะกักยังไงนะ
ใช่คือเต็มที่แต่ในคอร์ส7คัมภีร์สร้างเงินล้านคือการเข้าไปรับรู้ถึงสภาวะ
อืม
ก็คือเข้าถึงจิต นะคะแต่ตรงนี้ให้วิธีการว่าเช็คยังไงอะไรยังไง
อืมอืม ก็สำคัญนะสำคัญ
อ๋อจำเป็นที่จะต้องรู้เลยค่ะเพราะว่าตอนที่ตุ๊กตาฝึกฝนจิตครั้งแรกด้วยความที่เป็นคนคิดเยอะอยู่แล้วนะคะแต่ก็ด้วยการที่แบบอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต
ครับ อ่า อืม
ตอนนั้นน่ะหนูได้พี่นะคะ
แล้วฮะทำไมฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
ดู YouTube ค่ะทั้งวันทั้งคืนค่ะ
โอ
ไม่ทำอะไรเล้ย
เนี่ยความ ดูจนเข้ามาใกล้
ดูจริง
ใกล้ใกล้จนทะลุจอออกมาอยู่ด้วยกันแล้วเข้ามาอยู่ในจอด้วยกันอีกทีหนึ่ง
เออ <laughs> แม
นะ
่
ดูจนทะลุออกมา
คือจะบอกอย่างนี้ คือจะบอกงี้ค่ะพี่โจ
ประเด็นอะไรที่เหมือนที่พูดแบบกับว่า
ตอนนั้น ไม่คือตอนนั้นเนี่ยก็ได้เรียนรู้เรื่องจิตใต้สำนึกมา
อ่า
แล้วทีเนี้ย คือตุ๊กตาต้องบอกพวกเราอย่างนี้นะทุกเส้นทางที่เราเดินมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสายพัฒนาชีวิตเรียนกับใครทำอะไรมาก็แล้วแต่แม้กระทั่งสถานปฏิบัติต่างๆที่เราผ่านมาในชีวิตทุกเส้นทาง
อืม
คือสะพาน ที่จะพาเรามาถึงจุดนี้ค่ะ
อืม อืม
ก่อนที่หนูเจอพี่เนี่ย ถามว่าได้ไปเรียนที่ไหนไม่ได้เรียนแต่ หนังสือหนังหา ไปคอร์สสัมมนา
อ่ะแต่เราก็เคยทำกิจกรรมไม่ใช่เหรอ
ใช่จะทำสัมมนา
เป็นคนนำกิจกรรมด้วยเออ
ก็ ใช่ค่ะก็เกี่ยวกับเรื่องของปลุกเร้าเกี่ยวกับปลุกเรื่องความสำเร็จจิตใต้สำนึกเปลี่ยนจิตใต้สำนึกอันนี้รู้อยู่แล้ว
อืม
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ว่ามันมีคำว่าจิตเหนือสำนึกตอนนั้นนะคะ
งงเลย
มันงงมันสับสนอะไรจิตใต้จิตเหนือ
เรานี่งงเลยอยู่ว่าจิตเดียวสำนึก
คือเราเรียนมานะมีแต่จิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกก็จิตใต้สำนึกคือตัวดึงดูดคือตัวที่ทำให้เราประสบความสำเร็จต่างๆนานาและไอ้จิตเหนือสำนึกอยู่ๆวันหนึ่งโผล่ขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่าจิตเหนือสำนึกนี่แหละคือปัญญาญาณจากจักรวาล
งงเลย เออ เออ อืม อืมอืมอืม ใครบอก มีคนบอกอ่าโอเค
มีคนบอก ในหนังสือ ต่างๆก็มี
อ่า
แต่พอตอนที่เราอ่านน่ะตอนนั้นจิตวิญญาณก็ไม่ค่อยได้ยินคำนี้สักเท่าไหร่คือเข้าไม่ถึง
อืมอืม อืม
ก็มีคนพูดถึงสิ่งนี้ว่าเวลาที่เราจะเข้าถึงตัวปัญญาญาณของจักรวาลเนี่ย หรือ The Source ตอนนี้ตุ๊กตาเรียกว่าพระเจ้า
อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยที่ได้ยินปุ๊บเนี่ยก็อยากเข้าถึง เพราะอยากได้ปัญญาอยากสำเร็จอยากรวยเอาง่ายๆเลยคือจบที่อยากรวย ก็ไปตามเขาใครพาไปไหนปฏิบัติอะไรยังไงสถานที่ปฏิบัติก็ไปเขาบอกว่าต้องทำวิธีนี้ต้องให้ถึงตัวตนภายในต้องให้รู้ให้ได้ว่าเราคือใครต้องเข้าไปถึงในดวงวิญญาณ เข้าไปถึงจิตเหนือสำนึกอะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นงงไปหมดเลย ก็สับสนแต่อยากเข้าเข้าใจป่ะ อันนี้พูดเหมือนหลายๆคนเลย
อืม
ภาษาที่พูดเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
พูดเพื่อหลายๆคนเลยว่าก็ได้ยินมาเหมือนกัน
อืม
แล้ววันหนึ่งพี่โจอะค่ะก็ไลฟ์เรื่องของจิตเหนือการทำงานของจิตเหนือสำนึก
ไลฟ์ด้วยเหรอ
เป็นการเขียนอะ
อ๋ออ๋อ
อุ้ยต้อง2 ชั่วโมงหรืออะไรอะพี่รู้ไหมหนูดูเป็น10
อ่า
รอบอะ
เหรอ
หนูเป็นคนที่ ไม่ถาม แต่ฝึกด้วยตัวเอง
อืม
ก็ดูอะดูซ้ำๆนี่คือสิ่งที่ตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาในวันนี้คือ คำถามที่จะถามใครสักคนหนึ่งต้องเป็นคำถามที่มันถามไปแล้วหนึ่งไม่รบกวน
อืม
เมื่อถามแล้วคำถามนั้นต้องเป็นประโยชน์กับตัวเราที่สุด
อืม ไม่
คือต้อง
ได้ถามเพราะอยากรู้
ใช่
ส่วนใหญ่ถามเพราะอยากรู้ทำไมถึงอยากรู้เพราะอยากทำเอาแล้วทำไมถึงอยากทำก็คือยังไม่ได้ทำ <laughs> ก็แล้วถามก่อน
<laughs> เออ
ก็ถามไปเรื่อย
น่ะ
เออจนกว่าจะได้ทำคำถามมันจึงจะเปลี่ยน
ใช่ แล้วตุ๊ก ใช่ค่ะแล้วก็ตุ๊กตาก็ได้มาฟังคลิปพี่โจก็ฟัง แล้วก็มาถึงเรื่องของการเชื่อมกระแสจิตต่างๆนานาก็เลยทำให้ตุ๊กตาอยากรู้ว่า
อือฮึอือฮึ
อ๋อ ที่ฝึกฝนมาทั้งหมดทั้งมวลในอดีตเนี่ย
อืม
กระบวนการเชื่อมกระแสจิตหรือเชื่อมโยงกับ The Source คือสิ่งที่จะทำให้เรารวดเร็วก้าวกระโดดตุ๊กตาก็เลยเดินเส้นทางนี้สายจิตวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมกระแสจิตการจูนนิ่งนะคะก็ทำแต่ก่อนที่จะไปรู้เรื่องนั้นว่ามันเป็นทางลัดให้กับชีวิตเรายังไง
อือฮึ อืม
เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูล
อืม
ตอนนั้นเราจะไปหาที่ไหนก็ต้องดูพี่
อืม
ก็ดูมันทั้งวันทั้งคืนดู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  แล้วก็ฝึกดูแล้วก็ฝึกดูแล้วก็ฝึกแล้วก็ไม่มีตังค์ดูแล้วก็ฝึกแล้วก็ไม่มีเงิน
<laughs> อะไรนะไม่มีเงินด้วย
ดูแล้วก็ไม่มีเงินดู
ล้วงในกระเป๋ายังไม่มีเลยนะแต่เขาบอกให้รวย
ไม่มีนะคะปี เขาบอกให้รวยปี
มันจะรวยยังไงวะ
2018 ฝึกแม่งดูทั้งวัน
ล้วงหยิบออกมานี่
จูนทั้งวัน
มีแต่แบงค์20กับแบงค์กับเหรียญน่ะแล้วจะรวยยังไงวะ
จูนทั้งวันอะไรทั้งวัน
นั่งจุนทั้งวันเลยเหรอ
จริงแล้วมีอยู่ไลฟ์หนึ่ง
อืม
พี่ไลฟ์ แล้วพี่ก็บอกว่า
อืม
จูนเพื่อหาความรวย
อืม
แต่ก็ไม่รวยสักที
เออ
เพราะว่ามัวแต่จูนมัวแต่ฟังไม่รู้จักทำโอ้โห เหมือนโดนไม้หน้าสามตีแสกหน้า
เหมือนโดน ตี <laughs> เนอเลยนะ
ตีแสกหน้าเลยตอนนั้นนะคะคือเฮ้ย จริงว่ะ
<laughs> อืม
เรานะไปหาเครื่องมือตรงนั้นน่ะ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เรามันเหมือนแบบไปหาเครื่องมือ ที่เรารู้สึกว่ามันโอ้โหมหัศจรรย์มากเลยการเชื่อมเนี่ยมันมหัศจรรย์มากมันสุขมาก
เดี๋ยวเชื่อมทั้งวันเลย
ทั้งวันมึนเลย คือต้องบอกว่า เชื่อมมันเป็นทางลัดจริงและตุ๊กตา
อืม
confirm
อืม
ตุ๊กตากล้าพูดนั่งยันนอนยันตรงนี้เลย
เหรอ
ใช่เนี่ยผลลัพธ์ตัวเป็นๆ
อืมโอ้ นะ
ผลลัพธ์ที่โคตรเร็วแต่
อืมอืม
มัวแต่จูนมัวแต่เชื่อมแต่ไม่ทำพอวันนั้นพอพี่ไลฟ์ปุ๊บหรือว่าเออจริงว่ะ
อืม
ก็กลับมาทำ แล้ว พอกลับมาทำมันก็ทำให้เราขับเคลื่อนชีวิตไปได้
อืม
ตอนนั้นไม่มีอาชีพอะไรก็ขายออนไลน์
อืม
ก็กลับมาขายต่อก็
เงินอืมนี่เงินเข้าไหม
เงินก็เข้าก็ทำเงินก็มาอยู่แล้ว
<laughs> แต่ตอนที่หลับตาจุนตะวันดีกูว่ากระเป๋าดูยังไม่เจอเงิน
ก็วันทั้งวันมันทำอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้โพสต์ได้ทำอะไร เนื้องานมันไม่เกิดอยู่แล้ว คือเรามัวไปหวังว่าวันหนึ่งเงินแสนเงินล้านมันจะตกมาจากฟากฟ้าไง
อืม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 
มันจะล่วงลงมาปึ้งอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็แบบเรามัวคิดอะไรอยู่วะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันก็ทำไปก่อน
ใช่มันก็ต้องตอนนั้นมันยังไม่ได้ตระหนักรู้ตอนนั้นก็แบบว่าโอ๊ยชีวิตลำบากเหลือเกินนั่งเชื่อมเผื่อจะมีใครมาช่วยจริงๆนี่พูดจริงนี่สารภาพเลย
อืมทำไปก่อน อืม อืม อืม
เผื่อจะมีใครมาช่วยเผื่อจะมีใครมาอะไรยังไงอย่างเงี้ย จนกระทั่งเข้าถึง
อืม
โลกภายใน
อืม
ก็เป็นหัวข้อของวันนี้
อืม
พอวันที่เราสามารถเข้าถึงศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวเรา
อืม
เรารู้ว่าเราคือใคร
อืม
ว้าวตุ๊กตามีศักยภาพมากมายแค่ไหนมันไร้ขีดจำกัด
อืมอืม
แต่เราเป็นคนจำกัดด้วยตัวเราเอง
อืม
วันนั้นล่ะค่ะทำให้ตุ๊กตาเนี่ยเข้าถึงศักยภาพแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ขอทรา
นะ
จูนทั้งวันสุขทั้งวัน
แต่ไม่ลงมือทำ
เนี่ย หลับตานะหลับตาจูน มีความสุขทั้งวันจนไม่อยากออกไปไหน
พี่ค่ะ
ฮะ
เพื่อนหนูในวงการตอนที่มาน่ะ เป็นแบบนี้หมดเลยพี่เป็นอย่างนี้หมดเลย
<laughs> เจอ แต่ไม่ตัดภาพตัดมาเจอโค้ชโจตอนนั้น
ค่ะเอาต่อ
นี่กูทำทั้งวันเลย
ไหม
<laughs> เช้ามากูก็ทำทั้งวันเลยขอโทษมันพูดกันพูดมันต้องแบบอย่างเงี้ยก็ต้องกูมึงบางจังหวะเนี่ยนะ คนที่เข้ามาเรียนอย่างตุ๊กตาเข้ามาเรียนใช่ไหมคนตุ๊กตามาเรียนก็กลับไปนั่งจูน ฟังขึ้นเสียงทั้งวัน
ฟังคลื่นเสียงด้วยโอ้
ฟังเข้าไปในเซลล์ให้มันรวยปฏิผ่านมาแล้วก็มีความสุขสุขก็นั่งยิ้ม
ฟัง พี่
เวลากินข้าวไม่อยากจะกินเลยยิ้ม จูนทั้งวัน
<laughs> เฮ้ยตอนนั้นผอมเลยพี่
ผอมเลยคือจูนจนผอมเลย
<laughs> ไม่มีจะกิน
เดี๋ยวค่อยฟังให้ดีนะเดี๋ยวจะพูดต่อนะแต่ว่าเดี๋ยวจะว่าเข้าใจผิดนะ จูนทั้งวันหลับตาจูนทั้งวัน ไม่ได้โพสต์ขายของคนก็ไม่รู้ว่าตุ๊กตาทำอะไรเพราะเห็นอย่างเงี้ยทั้งวันเลย
ทำอะไร
เหมือนสมัยก่อน
<laughs>
พี่เนี่ยทั้งนับลูกประคำ สวดมนต์มีตัววัด indicator เอ้าแล้วก็ต้องมีเหมือนกันเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยสวด500จบสวด1,000จบ
ไม่เบานะพี่เนี่ย
คือเวลาคนมันจะเอาอะใครมาแนะนำอะไรแล้วเขาว่าได้เนี่ยมันเอาหมด มันเอาหมดคือเราตัวจริงไงเราตัวจริงพี่ไปซื้อตัวนับก้าวมาเลยไอ้ตัวที่แอร์โฮสเตสเขากดนับว่าใครอะ
โอ้โหพี่ลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเป็นคนทำจริงผมทำอะไรผมทำจริง
ยอมละงั้น
นับก้าวลูกประคำนี่ผมมีหมดต้องลูกประคำนับคือไม่ได้มาเพื่อความขลังมันนับกี่จุดกี่นับรูปประคำมันไม่ไฮเทคตัวเลขดิจิตอลมากดปัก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 แล้วก็มาโพสต์โชว์เลยวันนี้สวดมนต์500ครั้งเย้ รวยแล้วอย่างเงี้ยวันนี้สวดมนต์1,000ครั้งเย้รวยแล้วอะไรประมาณนี้นะ เพื่อนก็บอกว่านี่ชักจะเพี้ยนละ น่าจะเพลียก็ทำไปตามนั้น แต่ตอนที่พอเข้าเรื่องการจูนจริงๆเนี่ยนะครับคนที่มาเนี่ยโค้ชตุ๊กตาเนี่ยทั้งวัน แต่ว่าตัดภาพตัดมาที่โค้ชโจ้
ทำทั้งวัน
แกทำทั้งวันเลยแกโพสต์เดี๋ยวไลน์แอดเดี๋ยวนู่นนะแต่ภาพที่ทุกคนนึกก็คือโค้ชแกคงนั่งใช้กระแสจิตเชื่อ แล้วเดี๋ยวก็มีคนมาลงทะเบียนเดี๋ยวก็มีคนมาโค้ชเดี๋ยวก็เปล่า
เดี๋ยวก็มีเงิน ค่ะ
คือข้าพเจ้าโพสต์ ข้าพเจ้าไปเรียนเรื่องการSEO คืออะไรไปเรียนเรื่องการพาดหัวไปเรียนเรื่องการไลฟ์การทำนู่นนี่นั่นการทำหน้าเว็บคือสุดท้าย ทำเป็น
อืม
คือมันต้องทำข้างในและข้างนอกพร้อมกัน คราวนี้จนเรารู้สึก ข้างในทำไปพร้อมกับข้างนอกเมื่อไหร่อันนั้นเรารวย
อืม
มันไม่ใช่มาแยกว่าทำข้างในทีข้างนอกที
อืม
ก็วันนี้เนี่ยก็มีพี่ท่านหนึ่งถามมาน่ารัก น่ารักว่าเราก็ต้องขออภัยนะที่ คำตอบที่ผมตอบไปมันก็น่ารักเหมือนกัน โค้ชคะ ถ้าพี่จะฝึกอย่างนี้นะ เช้ามาเข้าเงียบชั่วโมงหนึ่งโอ้เข้าเงียบชั่วโมงหนึ่งนะ
ฮะ
ภาวนา 15 นาที
สุดยอด
ทุกวันเลยนะ
ว้าว อ่า
นั่งนิ่งๆเข้าเงียบ1ชั่วโมง ภาวนา15นาที จูน ในกลุ่ม3เทพอีก1ครั้ง ถ้าพี่ทำแบบนี้ทุกวัน มันจะถือว่าเบาหรือหนักหรือผ่อนเกินไปไหมคะอะไรประมาณนี้นะ ด้วยความเคารพมันคือสุดยอดทำจริงตัวจริง
สุดยอด
ผมก็ถามไปว่าแล้วพี่เอาเวลาที่ไหนไปทำงานฮะ
<laughs>
คือพี่เอาเวลาที่ไหนไปทำงานแล้ว มันได้มรรคได้ผลพี่เอาเวลาไหนไปรีคูดคนไปโพสสินค้าไปอะไรประมาณเนี้ย คือ <laughs> ถ้าพี่ทำตามนี้ทั้งหมดผมเกรงว่าพี่จะเหลือเวลาทำงานน้อยนิดเดียว จริงไหม
ตุ๊กตาเลยตอนนั้น
คือเนี่ยก็มาโค้ชตุ๊กตาก็พูดมาใช่เหมือนที่หนูเคยเป็นเลยทั้งวันแล้ว
ก็พอดีว่ามีคำถามนี้มานะคะแล้วตุ๊กตาก็เลยเล่าให้พี่โจฟัง
อืม
ว่าเนี่ยพี่เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วที่บอกว่าดูไลฟ์พี่ไลฟ์หนึ่งตื่นเลยเหมือนโดนไม้หน้าสามตีแสกหน้ามันแบบตัวเราอะ
อืม โอ้ คือข้าพเจ้านี่ทำทั้งวันเลย
คือเวลาที่เรา ฟังไลฟ์โค้ชอะไรเงี้ยแล้วฟังการไลฟ์ของโค้ชนะคะแล้วพอโค้ชบอกว่าเฮ้ยเนี่ยทำแบบนี้แบบนี้พัวโดนเรา มันแสบๆคันๆอะแสดงว่าเราอะมีบางอย่างที่ใช่
อืม แสบ
เวลาที่มันโดนอะ
อืม
หน้าที่เราคืออะไร ไปทำ เมื่อก่อน
<laughs> เปิดเผยตัวพี่ไม่ต้องเปิดเผยตัวก็ได้
ใคร <laughs> จูจุพี่จูจุพี่สุดยอด
เออถาม แล้วพี่เอาเวลาไหนไปทำอะ <laughs> ไปทำการอะ
พี่สุดยอดมากพี่ทักเข้ามาเลยพี่ทำอะไรนะหนูยินดีเลยหนูยินดีช่วยพี่เลยนะคะ
อืม อืม อืม
<laughs> ช่วยตอบคำถาม คืออยากจะบอกว่า พอตอนนั้นอ่ะพอตุ๊กตาได้จริงวันมันคือเราคือเรื่องของเรื่องตอนนั้นที่ตุ๊กตาทำเยอะเพราะว่ามันทุกข์ค่ะพี่โจ้ค่ะ
อืม
มันทุกข์แล้วมันก็ตอนนั้นตุ๊กตาเนี่ยเจอมรสุมชีวิตนะคะเจอวิกฤต แต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์นั้นทำให้ตุ๊กตามีวันนี้นะคะ
ฤดูมรสุม
มรสุมตอนนั้นนะคะ
เป็นฤดูมรสุม
มรสุม ล่องเรือไปกลางมหาสมุทร
เจอฤดูมรสุม
เจอคลื่น นะคะนิดนึงดีค่ะที่เกาะใบไว้เกาะใบเกาะเรือ
อืม อืม นี่ไม่เหลือแต่เสากระโดงเรือ
เกาะเสากระดงเรือไว้
นะ แบบถ้าเป็นเหลือแต่เสากระโดงเรือไม่เหลืออะไรก็ต้องสวมวิญญาณแบบพระมหาชนกแล้วล่ะ นะว่ายไปก่อน ความเพียรทำให้เราถึงฝั่งนี
คือต้องบอ่กว่าในวันนั้นน่ะ ตุ๊กตาก็ทิ้งคนรอบๆข้างเลยนะ
อืม
คำว่าทิ้งเนี่ยไม่ได้ทิ้งแบบว่า ไม่ได้ทิ้งคือต้องวางหมดอะวางทุกเรื่องในชีวิตจริงๆในวันที่เราอยู่กลางมหาสมุทรอะ
อืม
แล้วเราจะต้องเรือล่มไปแล้วอะแล้วเราจะต้องบินเข้าบิน <laughs> ว่ายเข้าฝั่ง
บิน
ตอนที่เราจะว่ายเข้าฝั่งอะ เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องทิ้งสัมภาระ ตุ๊กตาคิดอยู่ในใจตลอดเวลาเลยก็คือวางครอบครัว วางทุกคนวางแม่วางลูกวางทุกคนแล้วก็บอกพวกเขาว่าตอนนี้กำลังเจออะไร แล้วเราจะต้องเดินไปทิศทางไหนตอนนี้ขอเวลาตุ๊กตาหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอนนั้นก็มีทั้งคนฟังและไม่ฟังแหละ แล้วตอนที่เราว่ายข้าม ว่ายจากกลางมหาสมุทรเข้าฝั่งเนี่ย
อืมอืม
เราจำเป็นที่จะต้องทิ้งสัมภาระทั้งหมด
อืม
แล้วคิดอย่างเดียวว่า ฉันต้องรอดก่อน